ไปกันต่อครับวันนี้ วันนี้ก็ เป็นงานวิ่งดิน ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง YouTube คิงดั้มซิ่ง วันนี้ก็จานทอม จานทอมขับเหมือนเดิม ขับเจ้าซูมิโตโม เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบ ต้องจิ้มดูครับ กลัวหกล้อวิ่งไม่ได้ ลอกหน้าออกครับ กลัวมันลื่นด้วย ลอกหน้าเพื่อจะไปเอาดินข้างหลังนู่นเป็นเป็นสระ ขุดยังไม่เสร็จ ตั้งแต่ปีกาย ว้าว ทำไมเป็นอย่างนั้น โอ้ จะลื่นไหมนี่ ก็อยู่กับทีมงานสอนพลัดเหมือนเดิม โอ้ จะกินหมูหรือกินกระดูกครับวันนี้ คอยชมกันแล้วกัน ว่าจะเป็นอย่างไร เราจะปล่อยสายแปดเข้าก่อนครับวันนี้ สายแปดทีมงานสอนพลัด อ่ะ จอด ต้องจิ้มดูทุกครั้งครับ เพราะว่าหกล้อ กลัวหกล้อมันเข้าไม่ได้ ส่วนเศษไม้ก็เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อ เอางานวิ่งแน่ มีเล่นมีเล่น เศษไม้ก็เอาไว้ก่อนครับ จบงานนี้ค่อยวิ่งกันต่อ ก็เกลี่ยดินเหนียวครับออกดินที่มีเป็นตมออก ก็จะเอาดินข้างล่างมา มาคันแรก เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ส่งเข้าประกวดจากปู่โชคชัย จากอู่โชคชัยครับ คอยดูว่าจะสุดจัดขนาดไหน โอ้ สบาย เข้าได้สบายเลย โอ้ เอาแล้ว เอ้า เล่นแล้ว โอ้ย เล่นแล้ว <laughs> โดนครับ โดน โดน ฝั่งโน้นครับจม มันเป็นยังไง ต้องเอาดินมาใส่ครับตรงนี้ ต้องให้แมคโครเอาดินมาใส่ เอาดินข้างล่าง ดินเหนียว เอามาใส่ เอ้า ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม อ่า มันได้แล้ว ข้างหน้ามันจมแล้วนั่น มา เสียเจ็ด เสียเจ็ด เที่ยวแรกก็ติดซะแล้ว ยังไม่ได้ใส่ดินเลย เอ้า ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอ้า เป็นหลุมครับตรงนี้ เอาดินมาใส่ เอ้า มันเกะกะครับ ต้องเบียร์ออกต้องเอาดินใหม่มาใส่ครับ ไม่งั้นเข้าไม่ได้อีก ขนาดรถเปล่ายังออกไม่ได้เลย เอาดินเหนียวมาใส่เลยทำทางก่อนครับเดี๋ยวทำทางก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกัน อี พี สองก็แล้วกัน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ